ทองหลางเป็นพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่ง มีหลากหลายสายพันธุ์ ชาวสวนรู้จักคุณสมบัติของไม้ต้นนี้อย่างดี มักปลูกไว้ริมคันสวน ยกเป็นร่องเพื่อยึดดินและใช้เป็นปุ๋ยอย่างดี อุดมไปด้วยธาตุต่างๆ ที่เป็นประโยชน์แก่พืช ต้นทองหลางเหมาะเป็นพืชที่บำรุงดินได้เป็นเลิศ สามารถตรึงธาตุไนโตรเจนจากอากาศมาเป็นปุ๋ย และเป็นเครื่องฟื้นฟูระบบนิเวศที่ดีอย่างหนึ่ง จึงจัดเป็นพืชที่มีความสำคัญด้านการเกษตร
แรกๆปัญหาที่ดินตัวนี้ครับที่แปลงนี้คือเป็นที่สวนสับปะรดเป็นปลูกฝ้ายปลูกสับปะรดซึ่งเป็นที่แห้งแล้งร้อนอากาศร้อนแล้งดินมีปัญหาเรื่องเสื่อมแล้วก็ดินเนี่ยไม่มีพืชคลุมดินเลยนะครับปัญหาที่ดินที่นี่มีปัญหามากนะครับตั้งแต่ปี 38 ทำมาแล้วก็ปลูกอะไรก็ไม่โตเริ่มปลูกทองหลางก่อนนำร่องพอทองหลางขึ้น 2-3 ปีแล้วก็ลงพืชอื่นตามไปปรากฏว่าพืชทุกตัวโตดีหมดเลยครับประโยชน์นะครับหนึ่งเนี่ยเรื่องของการเติบโต เรื่องของแก้ปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าได้ครับตอนนี้มีงานวิจัยออกมาแล้วของอาจารย์วิโรจน์ วิโรจน์พันธ์ทำวิจัยเรื่องของจุลินทรีย์เนี่ยสามารถแก้รากเน่าโคนเน่าได้นะครับสามารถแก้เรื่องของต้นไม้ไม่โตได้นะครับแล้วก็เรื่องของไปใช้กับผักเนี่ยผักจะกรอบอร่อยนะครับผักพวกผักออร์แกนิกนะครับ
และตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์วิโรจน์ วิโรจน์พันธ์ที่ปรึกษาเกษตรอินทรีย์สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 แล้วค่ะ แล้วเราไปดูขั้นตอนการนำใบทองหลางมาเป็นอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันเลยค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายเรื่องนวัตกรรมนะครับที่ทางเราได้นำมาใช้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เกษตรกรนะครับเราก็คือเริ่มทำการแยกเชื้อแล้วก็เอาเชื้อเนี่ยมาเลี้ยงกับใบทองหลางขั้นตอนในการทำเนี่ยมันง่ายมากก็คือเรามีใบทองหลาง มีเชื้อมีน้ำ เรามี3อย่างนี้เราสามารถทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้วันนี้เราจะสาธิตวิธีที่ถูกต้องนะครับในการนำใบทองหลางมาเลี้ยงเชื้อนะครับเริ่มจากแรกคือเราจะใช้ใบทองหลางเนี่ย25 กรัมถ้าเราไม่มีเครื่องชั่งเนี่ยเราจะนับ25 ใบพอเราชั่งได้น้ำหนักแล้วนะครับเราก็จะเอาใบใส่ลงไปในภาชนะนะครับเงื่อนไขที่ต้องระวังก็คือ 1 อุณหภูมิอันนี้ย้ำเนาะ อุณหภูมิสูงเชื้อตาย
เรียกได้ว่าประโยชน์ใบทองหลางเยอะมากเลยนะคะ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถเรียนรู้เรื่องใบทองหลางได้ที่โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อฟื้นฟูและปรับปรุงบำรุงดิน ให้เหมาะแก่การปลูกพืชนั่นเองค่ะ อย่างพี่โชคดีตั้งจิต เกษตรกรคนเก่งที่สามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้กับพื้นที่ของตนเองได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้นะครับที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะครับเราก็ได้นำมาใช้ในฟาร์มของเรานะครับซึ่งที่สวนโชคสมบูรณ์นั้นเราจะใช้ในแปลงผักสลัดนะครับซึ่งเราปลูกด้วยระบบเกษตรอินทรีย์เราต้องหาวิธีการหาสารทดแทนพวกปุ๋ยหรือสารสังเคราะห์ต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ได้โอกาสที่ได้มีต้นทองหลางอยู่แล้วด้วยในสวนนะครับแล้วก็ได้มาเรียนรู้เรื่องการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางแล้วก็นำไปใช้ในแปลงผักสลัดนะครับทำให้ผักมีความงดงามเขียวมากกว่าแปลงที่เราไม่ใช้ส่วนในแปลงทดลองครั้งที่แล้วเราก็เปรียบเทียบระหว่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับอีกแปลงหนึ่งใช้น้ำหมักปลานะครับผลปรากฏว่าความเจริญเติบโตเนี่ยแปลงที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าและก็มีความต้านทานต่อโรคใบจุดในผักสลัดได้อย่างชัดเจนครับทราบว่าทางพัฒนาที่ดินเขต10เขาวิจัยมาแล้วว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางเนี่ยมีความปลอดภัย 100% ต่อเกษตรกรที่ใช้และก็พืชผักของเราโตไวนะครับป้องกันการระบาดของโรคเชื้อราได้นะครับลดการระบาดได้อย่างชัดเจน
จะเห็นได้ว่าการใช้ใบทองหลางเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถใช้เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อใช้ในการปรับปรุงดินอีกทั้งยังช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรในการทำเกษตรกรรมอีกด้วย